นำแต่ข้อยแบบมาถ่ายคลิปถ่ายหยังแล้วแบบจู้จี้กับชีวิต แบบว่าดำรงชีวิตครอบครัวของเจ้าแบบเกินไปบ่ หรือว่าแนวใดหั้นนะ บ่เนาะ เพราะว่ามามื้อนั้นกะคือว่าเห็นอันอ้ายเทิดบอกให้สาวใบปิดประตูว่าซั่นนะ เป็นแนวใดอ้ายเทิด แม่นอีหลีบ่
หือ
มามื้อนั้นน่ะ เห็นเจ้าบอกให้สาวใบปิดประตูนะ โอ้ เป็นแนวใดคือว่าให้ปิดประตู
สิเป็นแนวใด
ฮะ
สิเป็นแนวใด บ่มีหยังดอก
บ่มีหยังดอก โอ้ แต่ข้อยก็เสียใจแหละ มื้อนั้นมาจอดรถว่าสิมาอันลาบซี้นลาบหยังสู่กันกิน มาบัดเห็นเจ้าบอกสาวใบเพิ่นอัดประตู อัดประตูเฮ้ยประตูว่าซั่น โอ้ คือสิ สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเนาะ เอ้า พบพ้อกับช่องยูทูบพ่อน้องแฝดน้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบพ่อน้องแฝดน้อยเด้อ พ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดแน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เข้ามาอัปเดตสาวใบบ่าวเทิดอีกพี่น้องเอ้ย สิมาถามความในใจของอ้ายเทิดเป็นใดคือเว้าแนวนั้นพี่น้องเนาะ เห็นในคลิปบ่าวน้อยออกมาขอโทษ กะดีใจ ทางพ่อน้องแฝดกะเนาะ กะดีใจแบบว่าพ่อน้องแฝดกะบ่ได้ถือโทษโกรธลาวดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อน้องแฝดเข้าใจหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ การที่ว่าอาจสิเป็นนำทีมงานนี่มาจู้จี้กับชีวิตครอบครัวลาวหลายเกินไปบ่ พ่อน้องแฝดคิดว่าหั้นนะ หรือว่าแบบบ่อยากให้ บ่ได้ยินแบบนั้นเฮาก็รู้สึกบ่ดีหั้นนะพี่น้อง แบบว่าเสียใจหน่อยนึง ตามใจหั้นนะพี่น้องเนาะ ที่ว่าได้ยินแบบนั้น แต่ลาวกะได้ลงปากหลุดปากเว้าไปแล้ว ลาวก็ออกมาขอโทษขอหยังก็ โอ้ ดีมกดีใจ พ่อน้องแฝดก็ตะกี้ว่าสิมาอยู่พี่น้องเนาะ ถ้าบ่าวน้อยบ่เข้ามาก็ได้ บ่ได้ปะได้ถิ่มลาวดอก ว่าสิมาถามหั้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย ก็แค่เสียใจพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อน้องแฝดก็ได้ แต่ว่าสาวใบบ่อยู่บ่พี่น้อง บ่เห็นอ้ายเทิด อ้ายเทิดก็อยู่เฮือนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> บ่ค่อยสบายพ่อน้องแฝดก็ได้ ถือยามากินนำไปนำพี่น้องเอ้ย ว่าสิหยุดก็มันบ่พอสิหยุดหั้นนะพี่น้อง บ่พอสิพักผ่อน เลยสู้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ເອົ້າ ໄປພີ່ນ້ອງ ມາອັບເດດເບິ່ງ ຫຼັງຈາກເຮົາບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາສອງສາມມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮືອນສາວໃບບ່າວເທີດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ແບບວ່າຊິມີຫຍັງແດ່ແຕກຕ່າງ ຜິດຫູຜິດຕາ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງເນາະ ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍ ບໍ່ອັນນີ້ຊັກຊ້າເສຍເວລາ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາກັບເບົາລິພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ແປກຫູແປກຕາ ປ່ຽນໄປຫຼາຍຢູ່ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ ຮູ້ຈັກກວາດຂີ້ເຫຍື້ອຂີ້ເຫຍື້ອ ນີ້ ລາວກວາດຂີ້ເຫຍື້ອກອງໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮູ້ຈັກກວາດຂີ້ເຫຍື້ອຂີ້ເຫຍື້ອໄວ້ລະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເບິ່ງລອບໆບ້ານກ່ອນ. ໂອ້ ພຸ້ນ ເຄື່ອງປູກຂອງຝັງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປູກໝາກຫຸ່ງໝາກເຮືອຍ ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງໝາກອີ່ຫຍັງ. ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຜັກຫຸ່ງຜັກກາດຂອງລາວກໍໄດ້. ໂອ້ ຜັກຫອມກັບພວກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຸ້ຍໂຕ
ພວກເສົາພວກຫຍັງຕັດມາຮຽບຮ້ອຍ.
ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ດຽວເຮົາມາຝັງເລີຍແລ້ວນີ້ເນາະ.
ຮະ?
ເຮົາຝັງເສົາເນາະ.
ເລື່ອງເສົາເລື່ອງຫຍັງນະ.
ນີ້ເດ້.
ແມ່ນ ເຮົາເອົາມານີ້ເດ້. ເສື້ອຜ້າໜ້າແພພີ່ນ້ອງ ລາວກໍຕົບໄວ້. ເຮີ້ຍ ຫຼັງຈາກບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາສອງສາມມື້ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ? ສອງມື້ເນາະ. ໂອ້ ປວກພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົງໄສຊິເອົາປວກມາເກືອໄກ່ບໍ່ນີ້. ຈີລົງຈີລໍ ໜໍ່ໄມ້ ຕຽມແກງຕອນເວັນນັ້ນ.
ນີ້ລະວິຖີຊີວິດເນາະ.
ແມ່ນ ຜົວເມຍຢູ່ນຳກັນ ວິຖີຊີວິດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອ້ ແຊບໄດ້ແກງຕົວນະ ຕົວຂາວໆນະ.
ຂາວເບິດຫັ້ນແຫຼ້ວ ຕົວໃດກໍໄດ້ ປອກກໍຂາວໝົດຄືກັນ.
ມັນຈືດໄວ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາດໂທ້ ຕັດພື້ນຕັດຫຍັງມາຜ່າໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ອນພື້ນທ່ອນດົວ. ດີມົກດີໃຈພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາກໍເຫັນແບບນີ້ ຖືວ່າແຕ່ເພິ່ນກໍຢູ່ຕາມແບບຜົວໆເມຍໆ ຢູ່ນຳກັນແບບອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ
ທຳມະຊາດເນາະ.
ແມ່ນ. ໂອ້ ຄືຊິແມ່ນອ້າຍເທີດ ເຫັນເກີບອ້າຍເທີດ ອ້າຍເທີດ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຢູ່ຢູ່ ປາດໂທ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ສາກໂຄມບໍ່?
ອ້າຍເທີດ ສາກໂຄມບໍ່ອ້າຍເທີດ? ໂອ້ ພາຍຖົງຊິໄປທາງໃດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສານງາຂ້ອງ ໂອ້ໂຕ ເປັນໝົດເນາະ ເວົ້າເລະ ສາກໂຄມບໍ່ນະ?
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້.
ເປັນແນວໃດວະ?
บ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มันเข้าอยู่บ่ไฟนะ
ไฟนะ
ไฟโซลาร์เซลล์นะ
ไฟแล้วมันเบิดเบิดเลยนั่น
อีก็เบิดแล้วเบิดแล้วก็เบิดเลยแหละ
จนบ่หุ่งบ่เฮืองเลย
โอ้
ไฟบ่เข้า
ไฟบ่
สายมันขาดเนาะ
พยานสายมันขาด
เบิดคอเบิดขอดมีบ่
มันบ่สากเด้เถิด มันก็เบิดเลยแล้วถ้ามันบ่สาก ถ้าไฟบ่เข้ามันบ่สากแล้วมันเบิดเลยเด้ โอ้ ประตูไหลแอดมาเลย
มันบ่อยากเข้าอยู่นี่
เออ
สายมันมันต้องเรื่อง
แม่นบ่ นี่แหละพี่น้อง
มันใช้มัน มันใหญ่มากบ่
ต่อคืน ต่อคืนเป็นได ต่อคืน
ต่อคืนบ่เข้า
ต่อคืนก็บ่เข้า เพแล้วซั่น โซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ได้คืนนี่ฮะ
คืนนี้ใต้อยู่ โอ้ย ยังบ่เพดอกซั่นนะ
ใต้เบิดคัก มันเบิดคักบ่
มันยังสิเข้าอยู่ นี่เจ้าต่อคืนรถนี่ สายนี่ เออ
คันว่ามันขาดมันก็บ่ได้ขาดเนาะ
แม่น มันเข้าอยู่ดอก ให้แดดมันอันแฮงๆ หน่อยหนึ่ง ให้แดดมันกล้า แดดแฮงมันก็เข้าแหละ
เบิ่ง
มันต้องใช้แสงแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดังไฟล้นเอาอีก
ไอ้เถิดล็อกไว้แน่นี่ เอายังล็อกนี่นะ นั่นน่ะ ไม้ไหนเถิด
คันมันเข้ามันก็แมบแมบแมบโลดเนาะ
แม่น เออ ได้ปะ ต้องหาแนวเกาะเนาะเถิดเนาะ บัดนี้เนาะ ต้องหาแนวเกาะ
บ่ก็แหลมไม้เด้ บ่แพ้ เฮ็ดไม้เจ้ยๆ
เออ ได้หลายเถิด
ไม้เจ้ยๆ เดี๋ยวไปซกใส่บ่หลาย
เอ้ย พี่น้องเอ้ย สาวใบไปไสมื้อนี้นะ มาตั้งนี่บ่นี่
จิโร่
ไปขุดจิโร่ เออ มื้อวานนี่ก็ไปขุดจิโร่บ่
ได้ 100 โต
ได้ 100 กว่าโต
ผู้หมานได้น่ะเนาะ
โต
ซับนี่บ่มันไปวาน
ป้า คือเก่งแท้ ได้ฮอด 170 มันบ่ง่ายๆ เด้ขุดจิโร่ เนาะ เบาลิ
แม่น
แผงโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย พากันกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
มัน กินกับมัน นี่
หึ
ตอกหมักแตง
หมักแตงตำหมักแตงบ่
นี่แหละซื้อเข้ามาวานนี่
เออ เออแหละบ่น้อยมาหาเนาะพี่น้องเอ้ย
จนค่ำจนมืดเราจึงเมื่อเนาะ
แม่น
เห็นคลิปทั้งอัน
เออ
เอื้อแหล่เบาน้อยแหละเอาก็ได้
แม่นแม่น เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ ไอ้เทิดเอามาจะใช้พลอยดิเจ้าบ่ไปฮะ
หืม
เจ้าหักมาบ่เรื่อยเลยเอามา
ชาวใบ
อันนี้นะ
อืม
ข้อยคิดว่า
มาแต่วัด
เราหามาปัดมากวดเราเฮ็ดเป็นสาวใบฮะ
ทักวัด
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกระต่อ
เลยผมอยากตกเลยดิ
แดดเลยปัดลงเลยบัดนี้กวดลงเลย
เบิดพ้นหรือบ่
โอ้เราเอาอันนี้มาเกลือไก่น้อยอันนี้
ยังก็สิบ่หลายดอก ฮะ
จะบวกไหม
มาเกลือไก่น้อยผู้ใดเอาปวกมาเถอะ
คอยมา
โอ้จะมาเกลือไก่น้อย ก็เจ้าแดดออกได้เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลยเนาะ เป็นไดสิมาเกี่ยวข้าวซอยไอ้น้อยบ่
หืม
เมื่อซอยไอ้น้อยบ่ คือเห็นว่าสิเมื่อเกี่ยวข้าวนำ
อืม
<laughs> เออดีมกดีใจนำเมื่อซอยเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ได้เรื่องบาท
เนาะพี่น้องเอ้ย
บริกวาดดิ
เบาดีกวดได้เรื่องเลย
โคนแปลนแล้วก็พอ บูชานั่งเลยก็ได้มันแปลน
นั่งแล้วแหละบ่ต้องปูสาดดอก
ปูแล้ว เพื่อนเนาะ
เห็นคลิปมื้อนั้น เนาะพี่น้องเอ้ย ทางไอ้เทิดเพิ่น เว้าก็เสียใจพี่น้องเอ้ยทางทีมงานก็ได้ มื้อนี้พ่อน้องแฝดสิมาถามไอ้เทิดพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบความในใจอิหยังเว้าออกมาโลดแบบบ่ต้องอันเกรงใจบ่ต้องย้านต้องหยังกันพี่น้องเอ้ย
แม่นเอามาอยู่
แม่นเฮามาอยู่นี่
มันกันคู่มือ จนเป็นพี่น้องกันแล้วเนาะ
แบบซ้ำอ้ายซ้ำน้องกันความฮักแพงผูกพันกันหั้นนะแบบว่าเห็นกันลึง แบบฮักแพงกันหั้นนะพี่น้องเอ้ย เนาะและมีตัวใดที่ว่าเฮ็ดให้ไอ้เทิดเสียใจหรือว่า บ่คักในใจหั้นนะอยากให้ไอ้เทิดเว้าโลดหั้นนะพี่น้องเอ้ย
หรือว่ามีความเครียดตางหากบ่เนาะ
มีความเครียด่ความหยัง แม่นก็อยากให้เว้าออกมาอธิบายกันตรงๆหั้นนะพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้เว้าแบบ อันนั้นมันก็เสียใจแน่หั้นนะ
หรือว่าเว้าหลังกล้องก็ได้เนาะ
แม่นบอกกันหลังกล้องหลังไมค์ก็ได้หั้นนะถ้าว่าเป็นมีหยังเป็นแนวใดก็ได้ เพราะว่าการที่เราเว้าแบบนั้นก็หลายๆคู่หลายๆคนเพิ่นก็อาจสิ เสียใจนำเด้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางไอ้เทิดนี่ บ่ได้เครียดได้ร้ายอันแต่ข้อยบ่ไอ้เทิด บ่ได้ร้าย
บ่บ่บ่
โอ้คือเห็นแต่เจ้าเว้ามื้อนั้นในคลิปอ้ายน้อย อันนั้นสิดอก ຖ້າວ່າເຈົ້າມີຫຍັງກໍເວົ້າອອກມາແບບບໍ່ຕ້ອງອັນນັ້ນ ອ້າຍເທີດເດ້ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ ບໍ່ຕ້ອງເກງໃຈວ່າຜິດແນວນັ້ນແນວນີ້ຫັ້ນນະ. ເປັນນຳແຕ່ຂ້ອຍແບບມາຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງແຫຼະ ແບບຈູ້ຈິ້ນກັບຊີວິດ ແບບວ່າດຳລົງຊີວິດຄອບຄົວຂອງເຈົ້າແບບເກີນໄປບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດຫັ້ນນະ? ບໍ່ເນາະ. ໂອ້
ລົດໃຜນະ?
ຮະ?
ລົດໃຜນະ?
ຈັກແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ຈັກ ລົດໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ ແກ່ລະ ກົ້ວບໍ່ ແກ່ໄມ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ແມ່ນ
ລົດໄຖເພິ່ນແກ່ໄມ້. ອໍ ຊິ່ງເປັນຊິ່ງ.
ຂັບລົດຊິ່ງແຮງ.
ແມ່ນ.
ເອົາຫົວມາສົ່ງ.
ຫົວມາສົ່ງ ເພາະວ່າມາມື້ນັ້ນກະຄືວ່າເຫັນອັນອ້າຍເທີດບອກໃຫ້ສາວໃບປິດປະຕູວ່າຊັ້ນນາ. ເປັນແນວໃດອ້າຍເທີດ ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່?
ຫື?
ມາມື້ນັ້ນນະ ເຫັນເຈົ້າບອກໃຫ້ສາວໃບປິດປະຕູນະ. ໂອ້ ເປັນແນວໃດຄືວ່າໃຫ້ປິດປະຕູ?
ຊິເປັນແນວໃດ?
ຮະ?
ຊິເປັນແນວໃດ? ບໍ່ມີຫຍັງດອກ.
ບໍ່ມີຫຍັງດອກ. ໂອ້ ແຕ່ຂ້ອຍກໍເສຍໃຈແຫຼະ ມື້ນັ້ນມາຈອດລົດວ່າຊິມາ ອັນ ລາບຊີ້ນລາບຫຍັງສູ່ກັນກິນ ມາບັດເຫັນເຈົ້າບອກສາວໃບເພິ່ນອັດປະຕູ ອັດປະຕູເຮີ້ຍ ປະຕູວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ຄືຊິແບບບໍ່ຕ້ອນຮັບກັນນະ ຄືຊິໄລ່ກັນເລີຍຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນກໍເສຍໃຈຫັ້ນນະ ແຕ່ກໍ
ຄຽດກັນບໍ່ເນາະ
ຄຽດກັນບໍ່ຫັ້ນນະ ມີຫຍັງໃນໃຈຄຽດກັນບໍ່ຫັ້ນນະ. ຖ້າວ່າມີຫຍັງໃນໃຈຄຽດກັນ ຫຼືວ່າຢາກເວົ້າອີ່ຫຍັງກໍເວົ້າອອກມາໂລດໄດ໋ເຖີດ.
ບໍ່ມີຫຍັງດອກເຮົານະ.
ບໍ່ມີຫຍັງ.
ເຮົາເວົ້າໄປຊື່ແຫຼະ ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ຄິດເນາະ.
ໂອ້ ທີ່ແຕ່ຂ້ອຍເຂົ້າມານີ້ ຫຼືວ່ານີ້ກໍຮັກແພງໝົດທຸກຄົນໄດ໋ເຖີດເອີຍ ທີ່ເຂົ້າມາຫາເຈົ້ານີ້.
ແມ່ນ ຄືເຮົາໄປຕາມເອື້ອຍໃບແຕ່ກີ້ ກໍຍ້ອນວ່າຢາກໃຫ້ຢູ່ນຳກັນ ຮັກແພງກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຜົວເມຍ ເພາະວ່າເຮົາຄິດໃສ່ເຮົາເອງ ເຮົາຍັງແພງເມຍເຮົາຫັ້ນນະ ພໍ່ນ້ອງແພດ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ກໍຄືຂ້ອຍເຄີຍເວົ້າຢູ່ວ່າໃຫ້ຮັກແພງກັນແບບອ້າຍແບບນ້ອງ ມາຢູ່ນຳກັນ ເຫັນກັນດົນແລ້ວຫັ້ນນະ. ຖ້າມີຫຍັງກໍເວົ້າກັນໂລດຫັ້ນນະ ບໍ່ຕ້ອງວ່າຫຍັງ ບໍ່ຄັກໂຕໃດ ບໍ່ພໍໃຈໂຕໃດກໍໃຫ້ເວົ້າອອກມາໂລດຫັ້ນນະ.
ເທື່ອເຮົາບໍ່ສະດວກເວົ້ານຳກ້ອງ ກໍເວລາປິດກ້ອງເຮົາຈັ່ງລົມກັນ ກໍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ປິດກ້ອງກໍລົມກັນກໍໄດ້.
ມັນບໍ່ຊັອດຈ້ະບໍ່ ອ້າຍເທີດ?
ບໍ່ຊັອດດອກ.
ບໍ່ມີພື້ນມີໄຟຈັ່ງໃດເນາະ.
ມັດເບິ່ງບໍ່ມີບໍ່?
ຮະ?
ແບບວ່າຢ້ານມັນເປັນນຳແຜງບໍ່ຈັກ ບໍ່ດອກເນາະ ຄັນຄືນີ້ໄຕ້ຢູ່ເນາະ.
ໄຕ້ມັນບໍ່ກ່ຽວກັນเด้บ่ลี คือนี่ไต้ ไต้กับผีไผมันอยู่ในพี
ກໍແມ່ນຢູ່ ດອກ
ถ้ามันบ่สากนี่ มันสิบ่เข้าเลย เพราะแต่เก่ามันเคยสากไว้
ທ່ຽວປົດທ່ຽວນັ້ນເນາະ.
อ้าว ก็ถือว่าสบายใจแหละ อ้ายเทิดบ่ได้มีหยังเนาะอ้ายเทิดเนาะ เบาลีมีหยังสิถามอ้ายเทิดอีกบ่
บ่รีบบ่ถามดอก มีแต่ว่าไว้จักหน่อยเฮาสิถามเลาเรื่องอัน อยากจ้างเลาไปเฮ็ดงานให้หั้นนะ เนาะ มีแต่ว่าอ้ายเทิดอัน
พร้อมอยู่บ่
ให้ดำเนินการต่อเรื่องมุงน้ำบาดาลเนาะ มุงบ่ หรือจะว่าจั่งใด มีแต่ว่าเฮ็ดช่อยกันกับทุกข้อยนี่แหล้ว ทุกข้อยก็เฮ็ดช่อยกัน
เฮ็ดอยู่บ่อ้ายเทิด มุงอยู่บ่ มุงอยู่ ลาวว่า
ແບບວ່າເຮົາຂຶ້ນໂຄງໄວ້ກ່ອນມື້ນີ້ນະ ຢາກຂຶ້ນໂຄງໄວ້ກ່ອນເນາະ.
แม่นแม่น
พ่อน้องแพทย์
แม่น บางทีขึ้นโครงหลังคาของเจ้าไว้แล้ว อาจจะมีเวียกมีงานให้เจ้าไปเฮ็ดอีก อ้ายเทิดเอ้ย
เฮ็ดหยัง
ก็สิมีแนวจ้างแนวหยังเจ้าไปเฮ็ดอีกหั้นนะ
มันจัง
เนาะ เว้านี้ต้องเคลียร์ของเฮาแล้วก่อนหั้นนะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ถือว่าสบายอกสบายใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่อ้ายเทิดหลุดปากไปในมื้อนั้น จั่งใดก็ขอให้เป็นเทื่อสุดท้ายเด้ออ้ายเทิดเด้
อ แล้วก็เป็นบทเรียนเนาะ
แล้วก็เป็นบทเรียน พี่น้องเอ้ย กะบ่อยากให้เว้าอีกหั้นนะ แนวมันบ่ดีหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าอ้ายเทิดเลาเป็นคนเว้าบ่เก่งพี่น้องเนาะ
เลาเป็นคนบ่ค่อยปากค่อยเว้า ถ้าได้เว้าแน่กะอันนั้นน่ะเจ็บแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวใดบ่ดีเฮากะปรับเปลี่ยนเอาเนาะอ้ายเทิดเนาะ อันนี้พี่น้องเอ้ย เลาบ่ค่อยเว้าเด้
บ่ทันได้คิดเนาะ
เว้าโดยบ่ได้คิด ก็ขอให้เป็นครั้งแรก แล้วก็ขอให้เป็นเทื่อสุดท้ายเด้ออ้ายเทิดเด้อ พี่น้องเอ้ย ทีมงานก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเสียความรู้สึกหั้นนะ เสียใจ โอ้ ไปเข้ามาจุนจิ้นหลายบ่หั้นนะ เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้พ่อน้องแฝดก็สิได้ขอตัวลาไปก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง อันเด้ อันเด้ หุงแหละ เอา พี่น้องเนาะ โอเค ถือว่าเข้าใจแล้วพี่น้องเอ้ย อ้ายเทิดก็เข้าใจเลาอยู่ดอกพี่น้อง เลาก็รู้สึกผิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เลาก็เว้าโดยที่บ่ได้คิดเลาว่าพี่น้องเนาะ ดงหลุดปากเว้า จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวใบ บ่าวเทิด และทีมงานแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สบายดี